น้อยหลังนี้สุขีเสียจริง ไอ้หกตัวนี้ก็ประจำอยู่ตรงนี้แหละค่ะ นี่มันชอบมากินแหนในนี้ นอนบ้านนี่ดูผักก้านจองเอาลงอีกแล้ว ลงอีกแล้วค่ะ สงสัยจะมีหอยมีอะไรเยอะบ่ออันนี้ มันเมื่อก่อนเคยเลี้ยงปลานะแต่เน่งปลูก อะไรที่อยากจะกินรอบบ่อนี้เนาะเด็กเน่งมีโครงการว่าถ้าเน่งกลับมาอยู่บ้านนะเน่งจะรื้อตรงนี้ทำอืม ทำอะไรสักอย่าง เลี้ยงกุ้งเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเน่งมีบ่อตรงนู้นอีกบ่อหนึ่งเห็นไหมคะข้างบ้านริมนู้น ไอ้ตรงนี้ผักก้านจองทุกคนดูค่ะ ผักก้านจองมันเยอะมากเนี่ยเห็นไหม ว่าจะลงไปเก็บอยู่ แต่เสียดายต้นไม้ต้นนั้นอะ ยืนต้นตายอะ เนี่ยบ่อตรงนู้นของเน่งผักบุ้งเต็มเลยเห็นไหม ทุกคนดูดอกคูณต้นนี้นะคะ เอามาลงไว้ไม่กี่ปีออกออกดอกเรื่องเลย เนี่ย มะพร้าวตรงนู้นก็ สูงมากเวลามีงานก็ใช้คนมาขึ้น โดกมากอันนี้ มะม่วงกับชมพู่หนึ่งชอบ มันเย็นดีมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ แต่บ้านมุมไอ้ตรง ทางนาตรงนู้นก็สวยค่ะ มีคนมาปลูกรู้สึกว่าจะเป็นตำรวจ ตำรวจคนในหมู่บ้านนี้แหละค่ะทำงานที่กรุงเทพ มากำลังปลูกบ้านตรงนี้เนาะ เนี่ย ว่างๆก็อยู่